คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นควรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Fishing Thailand ครับผม วันนี้ผมพาพี่ๆนาๆมากันที่คลองท่าข้ามกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ต้องรีบมาก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือปลากำลังเข้ากินนะครับ เดี๋ยวมันจะหมดโปรโมชั่นซะก่อนนะครับผมวันนี้ครับ ผมนัดเพื่อนคนคนหนึ่งเอาไว้นะครับ เราไม่ได้ตกปลาด้วยกันมานานมากๆครับน่าจะ เป็นปีมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าน้าคนนั้นเป็นใครถ้าพี่ๆน้าๆที่ติดตามผมมานานๆจะรู้นะครับว่า น้าเขาคือคนแรกๆเลยที่เข้ามาอยู่ใน ช่องของ Non Fishing Thailand นะครับผมวันนี้เรานัดกันมาเจอกันที่คลองท่าข้ามที่นี่นะครับผมเขาบอกว่าอยากตกปลานิลครับผมจัดไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับรอยังไม่มานะครับผม วันนี้เราเราจะได้ตรงหมายตรงจุดจุดนี้นะครับนี่ครับ โอ้โหโชคดีเหลือเกิน ที่ว่าเรามาแล้วมีที่ลงนะครับ เพราะว่า ผมมานี่ก็แปดโมงกว่าแล้วนะ ยังมีที่ลงนี่ถือว่าโอเคเลยอะแต่ว่ามันจะใช่จุดที่ปลากินจัดหรือเปล่าอันนี้เราต้องไปลุ้นกันนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเราไปลงกันตรงนู้นนะครับนี่ครับนี่ครับลงกันตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับเนี่ยที่ที่มีรถน้ำมอไซค์จอดอยู่นะครับ เราก็มาไม่ทันหมายนี้เช่นกันนะครับผม แล้วก็หมายข้างหน้าทางนู้นนะครับผมเราก็มาไม่ทันนานาอีกเช่นกันนะครับ ขับมาก็มาเจอจุดตรงนี้นะครับมีนานาเขาทำบาร์เบ็ดไว้ให้แล้วนะครับ ก็เลยอ่ะลองดูตรงนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ สภาพก็จะ ลกๆคันๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศกันในวันนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผม ไป เหยื่อที่เราใช้กันในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยนะครับอันนี้เราผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เหยื่อของผมก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม ประกอบไปด้วย ลำหอมๆนะครับสูตรสองนะครับ ลำเราจะมีทั้งสองสูตรนะครับสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองแต่วันนี้เราเลือกใช้เป็นสูตรที่สองนะครับ แล้วก็มีมัควิดซิ่งนะครับ มีปังแยมพร้าวนะครับ แล้วก็มีตาลหอมครับผมทั้งหมดสี่ตัวนะครับรวมกันเป็นสี่คูณร้อยนะครับผม ไปลองกันดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับใครสนใจนะครับสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผมติดต่อสอบถามได้ครับ มาแล้วครับตัวแรก ตัวแรกนะครับปลานิลตัวสวยๆเลยนี่ สุดยอด โอ้โห ไม่อยู่ <laughs> กดขนาดนี้ แม่ เอาเอา กินต่อเนื่องครับต่อเนื่องต่อเนื่อง โอ้โห อะไรวะเนี่ย หลุดคู่เลย โอ้อะไรกันวะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ต้องมีกันบ้างนะ อะไรวะแต่มันหลุดสองสองคันพร้อมกันนี่มัน นี่ครับผม นี่ครับบุคคลที่
บุคคลที่หายสาบสูญ
หายหายไปเป็นปีนะครับผม ไม่ใช่ว่าเลิกตกปลานะ
เลิกตกปลาคอ
แต่แต่ว่าไม่ได้มาลงตกแบบธรรมชาติครับส่วนใหญ่นะเอ็มจะไป ไปเขื่อนนะไปอ่างไปเขื่อนมากกว่าครับ
อืมแต่ไม่ใช่
วันนี้
อ่างเก็บน้ำนะครับพูดดีๆอ่างอบนวดไม่ได้นะครับ
<laughs> อ่างอบนวด วันนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Come back in real
วันหยุดช่วงปีใหม่นะครับผมก็ นานๆนะมาเจอกันทีนะครับผม
เดี๋ยวมาลองดูเขาจะหมานมันเก่าอ่ะ
อ่าหมาหรือเปล่า หมาหรือหมาครับเดี๋ยวคอยดู
เดี๋ยวก็รู้ จะหาบหรือจะหอน
โอ้ยเชี่ยวัดไม่ทันอีกอะ เอาเอา แดกคู่เลยเอา โอ้ อะไรกันวะ เด็ดไม่ได้เรื่องนะ
น้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ สวบเข้าไปแล้วมึงนะ
ตีแปะประภาคารไว้
อ๋อ เอาลงมาถึงกิ่งมงกิ่งไม้มันเยอะ
มุดง่ายเก็บง่าย ไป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 โอ้ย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 อยู่เหอะครับอย่างนี้
ต้องอยู่แล้ว
ต้อง ต้องอยู่แล้วแหละ
อยู่เฟี้ยงเบ็ด โมโห
กินห้าหลุดห้านะครับผมสถิติเขาตอนนี้
ใสสวยตัวนี้
โอ้โหตัวสวยด้วยอ่ะไง
โอ้โหต้องดึงแบบนี้ถึงจะอยู
เออ
่
นี่ครับ
นี
นี่ เหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยนะครับ
เต็มปาก
สุดยอด
ต้องให้ดึงแบบนี้ถึงจะอยู่ไอ้สัตว์
เออ กดให้แม่งหัวทิ่มไปเลยนะ
เออต้องปล่อยนะถ้าดึงดึงดึงจะมอสนะ แม่งหงุดหงิดชิบหายห้าตัวหลุดห้า โอ้โหตันติใหม่ โอ้มาแล้วน้องนิน เบ็ดสามตัวทำงานนี่เรา เว้ยว่าห้อยควร
โอ้ยตัวดีตัวดี
เบ็ดสามตัว
อ่า ตัวดีครับตัวดี
ตัวดีครับมีหัวมีหางถือว่าตัวดี
ใช่ตัวดี
ไม่พิการ จีนูสามจีนูสองที่ดู
โอ้ ประคองกันน่าดู
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรไปเอาเบ็ดออกจากปากมัน
เฮ้ย
ไปเอาเบ็ดออกจากปากมันทั้งนั้นโถ่เอ้ย
มันดึงขนาดนี้ไม่อยู่เลย
ว่า ว่าเราสองคนจะต้องไอ้นี่ใหม่กันแล้วรี
รีสตาร์ทเหรอ
รี restart ใหม่
เฮ้ย
คล่องใจครับคล่องใจ
ไม่อะไรวะ โอ้ยขาขาอย่างเงี้ยอยู่ชัวร์ อย่างเงี้ยอยู่ชัวร์ถ้าค้างแบบเนี้ย
เอ อ แหมเพิ่งตีลงไปด้วย
อืม เขาแบบนี้อยู่ชัวร์ เอออันนี้แต้มมีแต้มนี้อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
นี่
โอ้โห
ครับผม
ไอสัตว์นิ้วกูเนี่ย
ดึงสวยเลยเน้นครับ
เกี่ยวนิ้วไม่เกี่ยว อยู่บ้านอยู่บ้านลูก
อ๋อโอ้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้อยู่แน่นอน
โอ
น้อนคันไม่แดกปักคันแล้วอยู่เลย
ต้องตั้งโด่ง
ต้องอย่างนี้ครับให้คันมันวัดให้
โอ้ต้องอย่างนี้
เอ อ
นี่
นี่โอ้โห
ใส่เครื่องในมันด้วย
มันต้องแบบนี้วางคันแบบนี้
ตกปลาแถมใส่ขึ้นใน โอ้
ต้องตั้งโด่งๆนิดนึง
อ๋อ วัดเองไม่ได้ตัวอะไรเหี้ยน้ำยิงอ๋ออ๋อ อ๋ออะไรใช่ไหมบอกว่าพวกมึงมันกระจอก ต้องให้คันวัดให้
แต่ว่า ก็ทำเกี่ยวกับ อะไรนะพวกโอ้ยนะเอ็ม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 อุ้ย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  โอ้อยู่ครับอย่างนี้
อยู่แน่นอน โอ้ยหนักเลย หนักตะกร้อป่ะไม่รู้
เป็นไงตัวนี้เป็นไง
โอ้
โอ้ยปากแดงมาเลย
มาเลย มาเลย
ปากแดงมาเลย
เกมน้องนาง
โอ้โห นี่ครับผมเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยนะ
นี
นี่ดูไซส์ซะก่อน
่ คางแดงเลยครับ
เออ
นานๆจะเจอสักที
นานๆจะเจอนะ ก็มีนะมันก็มีเรื่อยๆนะ
อืม
มีมาเรื่อยๆนะครับ
ว่ากันไม่ค่อยถูก
เออ
ปล่อยกันเป็นว่าเลย
ไม่ตั้งคันไม่ได้แดกเลย
เออ
ให้ต้องให้คันมันเซ้นมันวัดให้อ่ะ
ต้องให้ต้องให้มันคันมันเหมือนมันจังหวะเราจะวิ่งไปบางทีมันปล่อยก่อนต้องแบบนี้จะได้อยู่เลย
เอาอีกแล้วครับผม โอ้โหวัดอยู่
ไปที่ปาก
มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้
เออน้องปั้นลูกใหญ่อะปั้นลูกเล็กไม่ค่อย
เนี่ยครับสังเกตเลยนะครับตั้งแต่เราตั้งแต่เราตั้งคันเบ็ดนะ ติดเกือบทุกตัวนะ
ตัวเล็กตัวน้อยติดหมด
<laughs> เออ ตั้งแต่เราตั้งคันเบ็ดอะเหมือนเมื่อเช้านี้เรานอนคันกันกันเตี้ยเกินนะครับวันนี้แปลกมาก นอนคันแล้วหลุดเยอะมาก พอเราตั้งคันปั๊บให้ให้คันมันให้ปลายคันมันเป็นเซนส์ช่วยช่วยในการแบบให้ตัวเบ็ดมันติดปากอะ มันดันดีกว่านะครับเนี่ย
ดีขึ้นเยอะ
เออดีขึ้นเยอะเลย
ไม่ค่อยหลุดละ เมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้ไม่ค่อยติดเลย ตอนนี้เออไม่ค่อยหลุดแล้วเมื่อเช้านี้ไม่ค่อยติด
ตัวอะไรครับปลาสีดำหรือเปล่า <laughs> ปลาสีดำหรือเปล่าครับกินแบบนี้
ว้า ตัวหนูมันคงควงว่ะเหมือนปลาสีดำเลยเนี่ย
เออ ปลาสีดำแน่เลยครับอย่างนี้
ควงติ้วเลย
ปลาสีดำหรือเปล่า
สีขาว
เฮ้ยสีขาว
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ตะเพียน
โอ้ตะเพียนตัวแรกตะเพียนตัวแรก
มันหาม
เฮ้ยตัวสวยนะ
เออเมื่อกี้มันหามหางมาโอื
อ มโหเป็นไง
้ เออไปอย่างเงี้ยสุดยอด
นี่ เหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยครับ
ทำงาน
นี่
ต้องรอบ่าย
โธ่ สุดจัด
เฟี้ยงไปไหนวะปลาเป็นตัว
<laughs> ไปไหนแล้ววะตัวเมื่อกี้โน่นโน่นโน่นสุบอยู่โน่น
กินสองคันพร้อมกันเลย
มา
เอาแบบ
จวดเลย
ต่อหน้ากันไปเลย
เออ
อ๋ออย่างเป็นตะจะ น้ำน้ำเริ่มแรง น้ำแรงหรือลมแรง
ลมลมลม
น้ำน่าจะยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไอ้คลองตัวนี้มันไหลไปลองไปรวมกับคลองไหน หรือไหลลงแม่น้ำ
ไม่ ไม่ ประตูน้ำนี่ไง ประตูน้ำอยู่ตรงเนี้ย สุดแค่ตรงนั้นนะสุดแค่ตรงประตูน้ำอ่ะของเนี้ย
ก็เหรอ อ๋อไอ้ประตูน้ำไปตรงนี้นะตรงแยกไอ้ที่มีร้านตอนก่อนจะมีร้านร้านร้านขายอุปกรณ์ตกปลาอยู่นะตรงนี้มันท้ายเอาอยู่
ใช่ นั่นแหละ นี่แหละโอ้ยเพิ่งตีเอ้า
อยู่
โอ้ย
ตัวใหญ่นะ
เหี้ยใหญ่ด้วยดิ
ตัวใหญ่ว่าปึ้งเลยเมื่อกี้
โอ้ ย
สถานมือเลย
อืม โห สุดๆกะว่านั่งรอตรงนี้เลยเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยยังไม่ทันกันเลยทันแหละแต่มันจังหวะมันกระชากอะ หลุดเยอะมากเลยครับวันเนี้ยโอ้ หลุดมากกว่าได้ครับวันนี้ยอมรับเลย ทั้งผมทั้งน้าเอ็ม หลุดมากกว่าได้ กินตลอดอะแต่ ไม่ได้ตัว แค่นั้นเอง อืม
นี่
อย่างนี้ ไม่ยืนอุ้ย อืม
พวงมาเลยเฮ้ยปลาปลานิลเหรอ
อืม นี่
โอ้ใช้สุดปลานิล
เนี่ยโอ้ดูไซส์ซะก่อน ต้องนั่งรออย่างนี้ <laughs> นี่ครับตัวสวยๆเลยครับเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยนะครับฝากไว้ด้วย แม่ ขาเปล่านั่งอย่างนี้เธอจะตกเธอจะเอาตัว
ตกเป้า
เนม
อะไร
น่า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 
คันแดง
อ่าอยู่แล้ว
โอ้โหกูรอมานานมาก
อยู่แล้ว
ไม่เอา
อยู่เหอะ อยู่แล้ว <laughs> ช่างไปเยอะเลย
ช่างช่าง
<laughs> ช่างอย่างกับตกกุ้งเลย
ชั่วโมงนี้ไม่ค่อยมั่นใจ
<laughs> โอ้ตัวดีว่ะ
เท่าไหร่แหกแหกแรงลมมาเลย
เออได้ได้โอ้โห
ไม่ตัวเถอะ เล็ก
สวยๆครับ
ยังแรงอ่ะ
เออ
ไม่
ช่างอย่างกับตกกุ้ง
ช่างเลยให้ปลายสายมันก็ได้ขยับอ่ะโอ้ขยับใช้ได้
หากินนะ
สักสามเมตรสี่เมตร
คามือเลยครับโอ้
ไอ้ที่คามือไม่ใช่นะอยู่ใกล้มือพอดี
อยู่ใกล้มือมันเลยคามือ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตัวดีว่ะ
ตัวนี้ตัวสวย
โอ้โห
กลางแดงมาเลย
ดูตัวครับเนี่ยเป็นไงครับเนี่ยตกปลาสี่คูณร้อยนะครับต้องจัดแล้วแหละแบบนี้
ทนไหวเลย
ทนไหวแล้วครับ
โอ้โห
เฮีย
ขันขันพุ่งขันพุ่ง
กัด ตกใจเลย
โอ้โหดึงแรงนะตรงนี้ คามือคามืออย่างนี้ไม่พลาด
ตกใจเลย นั่งกำลังนั่งเพลินๆเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้นี่ครับ นั่งอยู่นั่งนั่งเพลินๆอยู่ครับตกใจเลยเมื่อกี้
ช่างต้องช่างก่อน
โอ้โห
ช่างแล้วมันพุ่ง
อยู่ไหมน่ะอยู่อีกครับคันนู้นก็อยู่อีกนะครับโอ้ กินกันวุ่นวายนะครับผม
เฮ้ยทางซ้ายทางซ้ายซ้ายสุด
เนี่ย สุดๆ
รอดเลย ไม่ทัน
หายไปเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยดึงแรงเลยนะ นี่เป็นเดียว
สวยพี่
ได้ได้
เออนี่ครับ นี่ครับไซส์แบบนี้เลยครับ ปลาธรรมชาตินะ หมายไม่เสียตังค์ ไม่มากันหรือไง <laughs> จอดครับผมอยู่ตกปลาสี่คูณร้อยนะครับฝากไปด้วย ครับผมตอนนี้ก็บ่ายสองโมงครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ จะเก็บเบ็ดกันเร็วหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่า อ่ามีธุระกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับว่า ผลงานตั้งแต่ช่วง เก้าโมงเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยอมรับเลยว่าตั้งแต่ช่วงเช้านี่คือหลุดกันเยอะมาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับหลุดทั้งทั้งผมแล้วก็ของทั้งน้าเอ็มเลยนะ ก็เพิ่งจะมาจับทางได้ครับเมื่อตอนบ่ายโมงนะครับ ปกติไม่เคยเป็นแบบนี้นะ แปลกมากวันนี้ เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ไปดูนะครับกลับมาข้างหน้าบาร์นี้ก็ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเขาทำไว้ให้ดีๆแม่งก็รื้อออกไม่เข้าใจเหมือนกัน
ก็จะรื้อทำไมวะ อยากทำไมจะทำทำไมบาร์ก็คือบาร์แหละวางเบ็ดได้ก็พอแล้ว
เอ้าโถเอ้ย
หนีตายคาตะก้อ
ตายคาตะกร้อนี่หว่า
โหแล้วตัวดีด้วยดิ ไม่มีแรงขยับ
นี่ครับ ไม่มีแรงจะขยับครับตายคาตะกร้อ ยอดครับผมเก็บเบ็ดหมดแล้ว
ไม่มีปัญญาดึง
ตัวสุดท้าย <laughs> นิ่งแท้ นี่ครับผมนี่คือผลงานนะครับนี่คือของนายเอ็มนะ ตัวสวยๆอยู่ ต้องยอมรับว่าหลุดเยอะจริงๆนี่เป็นของผมนะครับ นี่ครับ ตัวสวยๆงามๆทั้งนั้นน่ะ เนี่ย ใช้ได้เลยครับ โอเคครับผมอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม
ควรจะเวลา มันก็เพียนใช้ได้ใช้สวย